พ่อด้วยพ่อด้วย โอ้โห เย้
แค้นอะไรวะ
<laughs>
ตายแล้ว กูจะตาย ป้องมาก ป้องมาก ใจสลายเลย เฮ้ยเว้ย เนี่ยมันเหยียบหัวลูก ไปไม่ถึง เอาใหม่เอา
เขี่ยไม่กันเร็ว ไปกัน ไม่เล่นเหมือนกันเลยอ่ะ
พ่องอนเรา
ขอเล่นด้วย เอา ไปอีกไปอีก อยากเล่นพี่อ่ะ
เอาไปดิ <laughs> หันมามองว่าพ่อจะเสียใจหรือเปล่า อืม
ไปหาหมอ